อาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลที่ได้แสดงปาฐกถาเรื่องของวิเคราะห์การเมืองไทยหลังรัฐประหารที่ผ่านมาเมื่อ
ครับ
สิบเก้า มิถุนายนที่คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยอาจารย์อาจารย์พูดไว้น่าสนใจหลายเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะบทบาทของนักการเมืองนะฮะอาจารย์
ครับ
เสกสรรบอกว่ากติกาการเมืองใหม่เนี่ยที่เป็นการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนเนี่ยสุดท้ายก็จะทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยกลายเป็นผู้สืบทอดอำนาจของคอสอชอเสียเอง
ครับ
คุณวัฒนาคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับสุดท้ายแล้ว
มันมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนเราความจริงเรื่องนี้เนี่ยนักการเมืองหลายๆท่านนะครับรวมทั้งผมเองก็พูดทำนองเดียวอาจารย์เสกสรรถ้าคุณจอมจำได้นะครับ
อือฮึใช่ครับ
ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มันเขียนขึ้นมาบนบน แนวคิดสามประการนะครับประการแรกคือไม่ให้พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยได้เสียงเด็ดขาด
อือฮึ ครับ
จริงๆก็คือเขียนมากันพรรคเพื่อไทยไม่ชนะเลือกตั้งนะครับ
ใช่ครับ
concept ที่สองก็คือต่อให้คุณชนะเลือกตั้งคุณก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะว่านายกรัฐมนตรีต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งสองร้อยห้าสิบเสียงของสว มันเป็นตัวขาดคุณชนะสามร้อยเสียงจากสภาล่างเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็กลายเป็นฝ่ายค้านสองร้อยบวกสวสองร้อยห้าสิบมันก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบคุณก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีถ้าคุณพ่อคสชไม่เห็นด้วย
ครับใช่ครับ
นั่นคือเขา dominate คุณถ้าคุณจะตั้งรัฐบาลคุณต้องเอานายกคนที่เขาเห็นด้วยเห็นงามด้วยว่าง่ายๆไม่งั้นเขาก็ไม่โหวตให้คุณคุณก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ว่าง่ายๆนะครับ
อืม ครับ
เสร็จที่สามต่อให้คุณฝืน นะครับเกิดตอนนั้นประชาชนมันแรงคุณตั้งรัฐบาลจนได้เนี่ยคุณก็บริหารไม่ได้
อือฮึ
เพราะเขาอำนาจที่ควรจะเป็นของประชาชนไม่ว่าอำนาจการตรวจสอบต่างๆเนี่ยมันไปไว้ในมือองค์กรอิสระได้แก่ปปช
อืม
นะฮะสตง แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจชี้เป็นชี้ตายคุณ
ครับ
ตัวอย่างที่ชัดเจนอันนึงนะครับคืออย่างเรื่องของสตงเนี่ยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Auditor Office ก็คือก็เป็นเหมือนผู้ตรวจสอบบัญชีภาครัฐนะครับ
ครับ
หน้าที่ก็คือการตรวจสอบบัญชีบริษัทจำกัดก็ติดบัญชีก็มาตรวจสอบว่ามันติดกันถูกต้องไหม แต่เขาเอาอำนาจการผู้ตรวจสอบนะครับไปใส่มือของสตงไว้ซึ่งจริงๆอำนาจนี้เป็นอำนาจของประชาชนที่ต้องใช้ฝ่ายผ่านฝ่ายนิติบัญญัติที่ตรวจสอบรัฐบาล
อือฮึ อือฮึ
สตงมีอำนาจที่จะไปเบรกโครงการรัฐบาลได้ด้วยมีอำนาจที่จะ question ว่าเห็นว่าการใช้เงินไม่โปร่งใสฉันจะหยุดเธอฉันจะ question เธอมันทำได้หมด
อือฮึ
กลายเป็นไม่ใช่ auditor เป็น inspector ไป
ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือกระบวนการที่ คนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาวางกรอบไว้เพื่อให้ได้นายกรัฐมนตรี คนที่เขาอยากจะให้เป็นถ้าคนคนนั้นขึ้นมาเป็นเนี่ยไอ้องค์กรทั้งหลายที่เขาวางไว้เนี่ยนะครับองค์กรอิสระทุกทั้งหลายเนี่ยเขาก็ตั้งไว้
อือฮึ
ทำไมเขา set zero บางองค์กรก็เพราะบางองค์กรเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า
ครับ
control ไม่ได้ทำไม set zero กกตเพราะว่าหลายคนบอกนี่คือเตรียมการโกงการเลือกตั้งนะฮะ
อืม
เอาคนของตัวเองมาเพื่อที่จะได้ไปคุมการเลือกตั้งให้ได้เพราะกกตชุดนี้เขาไม่ได้ตั้งไว้ถ้าจะ set zero ทำไมไม่ set zero ปปชด้วยล่ะ
อือฮึ
ก็ปปชเขาเขาตั้งมาตั้งคนเข้าไปเจ็ดคนใช่ไหมครับเจ็ดจากเก้าอ่ะ
ครับ อือฮึ
จำได้ไหมครับเพราะนั้นจึงไม่ต้องสังเกตไม่ต้องสงสัยว่าเพราะอะไรคดีของอีกฝ่ายหนึ่งมันวิ่งปานจรวด
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้มันบอกได้ชัดว่าเขาต้องการ ควบคุมประเทศนี้นะครับเพราะนั้นก็ใช่ที่อาจารย์เสกสรรบอก
อือฮึ
มันมีการพยายามสร้างวาทกรรมนักการเมืองประเภทที่เรียกว่าคนดี
อือฮึ
กับนักการเมืองที่เลวนักการเมืองที่มาจากประชาชนทั้งหมดเนี่ยถูกตราบาปว่าคนเลว
อือฮึ
ส่วนพวกเขาเนี่ยพยายามบอกว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองทั้งที่มานั่งการเมืองนะครับ
อือฮึ ครับ
เพียงจะบอกว่าเพราะฉันไม่ได้เลวเพราะฉันไม่ใช่นักการเมืองอันนี้ก็ใช่
ครับ
อาจารย์เสกสรรบอกว่าเขาจะสืบทอดอำนาจไปอีกสิบปีความจริงมากกว่านั้นนะครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแก้ไม่ได้
อ๋อ ครับ
การแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยต้องได้รับเสียงสนับสนุนจาก สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสมาชิกที่พวกเขาตั้งกันเนี่ย
อือฮึ
ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม หนึ่งในสามก็คือแปดสิบกว่าคนน่ะ
ครับ
ต่อให้สภาล่างคุณชนะห้าร้อยคะแนนนะครับคุณเลือกมาเลยห้าร้อยคะแนนโหวตให้คุณแก้ได้สวแค่ แปดสิบกว่าถ้าถ้าคุณไม่ได้เสียงอีกแปดสิบกว่าคนเนี่ยนะครับคุณก็แก้ไม่ได้
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่เขาวางไว้ว่าเพราะนั้นสิบปีที่อาจารย์เสกสรรว่าเนี่ยมันยังน้อยไปมันมันมันผมยังไม่เห็นทิศทางเลยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ไงถ้าประชาชนไม่ออกแรงนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ อืม การเมืองจะมีความหมายอย่างไร ถ้าหากว่าเผด็จการชนชั้นนำภาครัฐยังคงคุมอำนาจอีก สิบ ปีนับจากนี้หรือมากกว่านั้นอย่างที่คุณวัฒนาว่าเนี่ย พรรคการเมืองจะต้องเตรียมตัวอย่างไรที่จะให้เป็นความหวังของประชาชน นักการเมืองจะต้องมียุทธศาสตร์อย่างไรเพื่อจะสู้กับ เอ่อ ระบบหรือกติกาที่ชนชั้นนำภาครัฐกำลังคุมประเทศอยู่เวลานี้ถ้าอย่างนั้นฮะ
คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าการประชาธิปไตยครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยนะครับมันบริหารไม่ได้
อืม
คุณจอมเห็นไหมครับบ้านเมืองสามปีเนี่ยมันเสียหายเผด็จการเต็มรูปแบบหรือประชาธิปไตยครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ย มันไม่ทำให้เกิดการลงทุน
ครับ
มันไม่ทำให้เกิดการบริโภคภายในนะฮะประเทศชาติมันเสียหาย ถ้าคุณอยากจะเป็นเผด็จการก็ประกาศเลยว่าฉันจะไม่เลือกตั้งจะเป็นเผด็จการก็เป็นไปเลยนักลงทุนเขาต้องการความชัดเจน แต่ถ้าคุณมาครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเสียหายดังนั้นสิ่งที่พรรคการเมืองต้องทำ
อืมครับ
นะฮะ ก็คือขณะนี้อำนาจของประชาชนเนี่ยมันถูกโยกไปใส่มือองค์กรอิสระที่ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนและผิดฝาผิดตัว
ครับ
คุณต้องเข้าไปต่อสู้เอาอำนาจที่ควรเป็นของประชาชนเนี่ยกลับมาใส่มือประชาชนให้ได้
อืม
นะฮะซึ่งหลายๆตัวทุกเนี้ย มันไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ กฎหมายหลายฉบับที่เขาจำกัดสิทธิและเสรีภาพเช่น กฎหมายจำกัดสิทธิและเสรีภาพของสื่อเนี่ย
อือฮึ
ผมเสนอยกเลิกนะครับ หรือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ที่ออกมา กฎหมายแบบนี้ต้องยกเลิกนะครับถ้าเรายกเลิกกฎหมายที่มันจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเนี่ยมันจะทำให้สื่อมวลชนก็ดีประชาชนก็ดีมีเสรีภาพมากขึ้นมันจะเกิดอำนาจเกิดพลังมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะฮะ
อือฮึ ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยยังแก้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเราลอน กิ่งก้านขาของเผด็จการที่มันผ่านกฎหมายบ้าๆบอๆเยอะแยะเนี่ยนะครับเอาออกไปเนี่ย หนึ่งเผด็จการก็โดดเดี่ยว
อืม
รัฐธรรมนูญที่บอกว่าแก้ไม่ได้วันหนึ่งมันต้องแก้ได้บ้านเมืองจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินั่นนะครับ
ครับ
ในในฐานะนะนักการเมืองหรือพรรคการเมืองต้องไม่ยอมทหาร
อือฮึ
ต้องไม่เห็นแก่อำนาจต้องไม่เห็นแก่
อือฮึ
การที่จะได้เข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วต้องไปอยู่ใต้เท้าทหารหรือว่าไปเลียก้นทหารเนี่ย นักการเมืองต้องไม่ยอม
อืม
นะครับพรรคอื่นไม่ทราบแต่พรรคเพื่อไทยไม่ยอมแน่นอนผมเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
อือฮึ
นะจะให้ไปยกมือให้ทหารเป็นนายกนะครับขอโทษเอาผมไปยิงทิ้งดีกว่าผมไม่ยอมแน่นอนจำคำนี้ไว้แล้วกัน
<chuckles> ครับ อืมครับ
นะฮะ
นี่ก็ ครับ แล้วก็อาจารย์เสกสรรก็ทำนายไว้ด้วยนะ ซึ่ง ซึ่งก็อย่างที่คุณวัฒนาวิเคราะห์ก็คือว่าการเมืองในยุคหลังเลือกตั้งที่จะมีขึ้นตามกติกาคสชเนี่ย นักการเมืองหรือพรรคการเมืองก็จะเป็นแค่หางเครื่องของชนชั้นนำภาครัฐเท่านั้นเอง แล้วก็ ซึ่งซึ่งหนึ่ง
ก็อยู่ที่พวกเราฮะ
ใช่ครับ
ไม่ยอมเราถ้าพวกถ้าถ้าพรรคการเมืองไม่ยอมเนี่ย ทหารก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
อืม
ถ้าพรรคการเมืองไม่ยอมไปเป็นอะไรไม่ยอมไปเป็นนั่งร้านเนี่ยเขาเหยียบหัวเพื่อเขาจะได้สืบทอดอำนาจเนี่ย
จะ
ก็ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ได้ก็อยู่ไปสิครับ
อืม สิ่งที่ประชาชนมีความรู้สึกขณะนี้ก็คือว่า พรรคการเมืองหรือนักการเมืองส่วนใหญ่ก็เคยอยู่ในระบบของชนชั้นนำมาก่อน เพราะงั้นเป็นไปได้แค่ไหนที่รัฐ ที่นักการเมืองหรือพรรคการเมืองส่วนใหญ่จะไม่ยอม จะมีแนวโน้มไปในลักษณะที่ยอมเป็นหางเครื่องให้กับอำนาจชนชั้นนำมากกว่าหรือเปล่า อันนี้คือ คือสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถาม คุณวัฒนาเชื่อมั่นว่าจะสามารถที่จะไม่ยอมกับอำนาจเผด็จการชนชั้นนำภาครัฐใช่ไหมฮะในอนาคต
คือ ครับ ผมสำหรับพรรคเพื่อไทยแน่นอนฮะเราไม่ยอมนะผมพูดแทนได้เพราะเราคุยกันมาหลายรอบแล้วนะครับแต่พรรคการเมืองอื่นผมไม่แน่ใจ
อืม โอเคครับ
ซึ่งกระบวนการพวกนี้มันสามารถจะก่อนจะมีการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนควรจะกดดันให้แต่ละพรรคการเมืองประกาศนโยบายให้ชัดเจนนะครับว่าจะเอายังไงถ้าผิดสัญญาประชาคมทำกล้าทรยศประชาชนวันนั้นมันก็ก็อะไรจะเกิดก็เกิดนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
คุณจอมครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้แบบนี้มันไม่ใช่ไม่มีทางออก ถ้าพรรคการเมืองที่ได้เสียงมาสมมุติว่า
อืม
เขาไม่ยอมให้พรรคเบอร์หนึ่งตั้งรัฐบาล จะเอาพรรคเบอร์สองเบอร์สามไปรวมหัวเพื่อหนุนทหารขึ้นนะถ้าพรรคเบอร์สองเบอร์สามมันไม่ไปอ่ะ
อืม
มันตั้งได้ไหมล่ะ
อืม
ถูกไหมครับยุบสภาก็ยุบ คุณจะอยู่ต่อคุณก็อยู่ไปเต็มที่ก็คือคสช.ตั้งรัฐบาลได้เขาก็อยู่ต่อคุณอยู่ได้คุณอยู่ไปประชาชนไม่ออกมาเผามาไล่คุณให้รู้ไป
อืม อืม
อยู่ไม่ได้หรอกครับ สมมติประชาชนเลือกพรรคกสมมติเลือกพรรคเพื่อไทยมาด้วยเสียงข้างมากเกินครึ่งอย่างสมมติอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะคสช.ขวางก็เอา ผมก็พร้อมจะนั่งดูเอาพวกคุณตั้งได้ถ้าพรรคอื่นพรรคเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ไม่ไปเนี่ย คุณนั่งอยู่ได้ ผมก็ไปกราบคุณ อยู่ให้แล้วกัน
อืม
อยู่แล้วประชาชนยอมถ้าการเมืองไม่ยอมเนี่ยถ้าคนที่มาจากภาคการเมืองมันมีศักดิ์ศรีนะครับ
อือฮึ
เมื่อก่อนนี้ใช่นะฮะคุณอาจจะไปรวมตรงนั้นตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้คุณไม่ได้ไปยอมคุณพ่อทหารของคุณ วันนี้เขายึดอำนาจประชาชนไป
อือฮึ
แล้วเขียนรัฐธรรมนูญหัวคุณได้ยอมเขาเนี่ยอย่าเป็นคนเลยครับ อย่าเป็นเลยนะฮะ
ครับอืม ทีนี้คิดว่าประชาชนเองจะสามารถที่จะให้บทเรียนหรือว่ากดดันให้กับพรรคการเมืองไม่ยอมที่จะเป็นหางเครื่องให้กับเผด็จการชนชั้นนำเนี่ยจะจะมีความหวังกับประชาชนในยุคนี้ไหมครับคุณวัฒนาคิดอย่างไร
ผมมีความหวังครับเพราะว่าเผด็จการ
อือฮึ
ชุดนี้เนี่ยผมถือว่าด้อยซึ่งสติปัญญาคือโง่ว่าง่ายๆนะฮะออกลูกโง่หลายๆเรื่องถ้ามาเร็วเคลมเร็วไปเร็วเนี่ยคนก็ไม่รู้ถึงความโง่เขา
อืม อืม
นะครับแต่พออยู่นานอยู่นานเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดความเสียหายจำได้ไหมครับ ก่อนสมัยไล่รัฐบาลคุณปลูเนี่ยบรรดาพวกที่ออกมาไล่สลิมทั้งหลายกปปสต่างๆเนี่ยถ้อยวาทกรรมเนี่ยด่าวันนี้เอามาด่าคุณประยุทธ์ได้หมดอ่ะ
อือฮึ
เอามาด่ารัฐบาลนี้ได้หมดทุกเรื่องอ่ะที่เคยด่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับวันนี้หายหมด
อืม อืม
วันนี้ประเทศชาติเดือดร้อนนะครับราคายางเนี่ยมันเหลือสามกิโลร้อยแล้วมั้ง
ครับ
นะฮะข้าวก็เดือดร้อนทุกอย่างวันนี้มันจนกันทั่วทั่วหน้าลำบากกันทั่วทั่วหน้าเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยที่มันออกมาคึกคะนองยางกิโลละสิบบาทก็ไม่ว่าขอให้ได้ไล่รัฐบาลนี้ไปเนี่ยมันก็พูดกันด้วยความคึกคะนอง ชีวิตจริงมาแล้ว
อืม
คุณปล่อยพวกนี้บริหารต่อไปเนี่ยนะครับแต่ว่าแต่ยางนะครับที่ก็ไม่เหลือนะฮะกางเกง
อืม
ผ้าคีริ้วก็ไม่เหลือมันมันหมดแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกฝึกมาให้บริหารประเทศ
<chuckles> อืม
หัวหน้ารัฐบาลพวกนี้พวกนี้เป็นได้แค่หัวหน้ายามเนี่ยผมพูดคำนี้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะครับ
ครับ
ฟังฟังอะไรที่เขาพูดมาเนี่ยมันแสดงถึงสติปัญญาและภูมิปัญญาเขาหรือเปล่า
อือฮึ
นั้นเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นบทเรียนให้ประชาชนผมเชื่อว่าทั้งเหลืองทั้งแดง วันนี้เข็ด
อือฮึ
นะครับเข็ดคงไม่มีใครกล้าไปเรียกทหารเมื่อก่อนนี้มันเกิดยึดอำนาจแล้วคนก็ยัง ยึดมาก็ยังหวังพึ่งทหารเรียกทหารเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมามันมาเร็วไปเร็วนะครับ
อืม
สมัยสี่เก้าที่คุณสนธิเนี่ยก็อยู่ไม่ถึงไม่ทันผลิดอกออกผลความเสียหายก็ไปแล้ว
อืม ครับ
แต่คราวเนี้ยอยู่กันมาสักสี่ปีเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่า
อือฮึ
บ้านเมืองมันเสียหายอย่างยับเยิน
ครับครับ
มันมีการละเมิดหลักนี้อย่างไม่เคยละเมิดมาก่อนมันทุกอย่างที่ไปด่าเขาเนี่ยตัวเองทำทั้งสิ้น
อืม
นะครับละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดธรรมาภิบาลถามหาธรรมาภิบาลจากคนอื่นไอ้คำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันละเมิดตั้งแต่บรรทัดแรกจนบรรทัดสุดท้ายนะครับ
อืม ครับครับคุณวัฒนามองชนชั้นนำหรือว่าชนชั้นกลางที่ยังคงสนับสนุนเผด็จการคสชอย่างไรว่าคือคนกลุ่มนี้ยังคงมีพลังทางการเมืองในอนาคตไหมครับในขณะที่ประชาชนในระดับรากหญ้าเองเนี่ยเริ่มเริ่มตื่นตัวเริ่มที่จะไม่พอใจเริ่มที่จะเห็นความเลวร้ายของการเป็นเผด็จการชนชั้นนำแต่ว่ามองว่าชนชั้นกลาง ยังคงที่จะชื่นชมอยู่และก็รักษาอำนาจเผด็จการอยู่ต่อไปไหมฮะในอนาคตของการเมืองไทย
ผมผมว่าไม่แล้วครับคุณจอมถ้าถ้าคุณจอมดูโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเรามองเรื่องของของเงินที่มันล้นระบบเนี่ย นะฮะวันนี้คุณจอมทราบใช่ไหมครับเงินบาทมันแข็งมากดอลลาร์เราเราเยอะมากนะฮะ
ใช่ อือฮึ
สาเหตุมันก็คือมันไม่มีการลงทุน
อืม
ถ้าเราไปดูเงินฝาก ที่เขาเรียกว่าเงินฝาก overnight deposit ของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับมีเงินฝากถึงหนึ่งล้านล้าน
อืม
ที่แบงก์พาณิชย์เนี่ยเอาไปฝากแบงก์ชาติเกิดจากอะไรเกิดจากนักลงทุนมันไม่กล้าลงทุนเพราะฉะนั้นแสดงว่านักลงทุนทั้งสลิ่มทั้งเหลืองทั้งแดงเนี่ยหมดความเชื่อมั่นในรัฐบาลเพียงแต่ว่าคนที่มีฐานะหรือคนกลางพ่อค้าคนกลางเนี่ย
อือฮึ อืม
เขาไม่กล้าพูดเพราะเขากลัวภัย
อืม
รักตัวกลัวตายก็เอาเงินไปฝากธนาคารการที่นักลงทุนเอาเงินไปฝากธนาคารคือกระบวนการสิ้นคิดแล้วเพราะการฝากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยที่ได้รับ มันขาดทุนเข้าไปลงทุนดีกว่าแต่เขาไม่กล้าไปลงทุนเพราะถ้าไปลงทุนก็อาจจะขาดทุน
อือฮึ
ไม่มีความเชื่อมั่นนะฮะเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะบอกว่าทั้งรัฐทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายที่เคยชวนเข้ามาปฏิวัติก็หมดความเชื่อมั่นในตัวพวกเขา
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยถ้าถามผมว่า ชนชั้นกลางและชนชั้นสูงยังจะค้ำยันเผด็จการนี้ต่อไปไหม ผมเชื่อว่าถึงถ้าประชาชนฮือเห็นว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่เขาก็ไม่เอาด้วยก็โดดหนี แต่วันนี้ทุกคนรักษาท่าทีวันนี้ทุกคนจนทั่วๆนั้น
อืม
ไปดูค่าสิครับ
ครับ
ตก อัตราการขยายตัวของสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคในสมัยรัฐบาลคสชเนี่ยเหลือประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
จากสมัยคุณยิ่งลักษณ์ที่สินค้าอุปโภคบริโภคคือสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพเนี่ยมันขยายตัวถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันเหลือสองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปลว่าคนจนไม่มีตังค์
อืม
จอมนึกออกไหมครับ
ครับ
คนทั่วไปไม่มีเงินคือจำกัดการกินการใช้แล้วของจำเป็นต้องกินต้องใช้ก็ซื้อน้อยลงแล้ว
อือฮึ
ตัวเลขมันบอกนี่นะครับ
อืม
ขณะที่สินค้าหรูหราอย่างเช่นของที่ขายในห้างเซ็นทรัลแอมบาสซีซึ่งเป็นขายของคนรวยเนี่ยเปลี่ยนนโยบาย มาขายของในราคาที่ชิ้นไม่กี่พันถูกลง
อืม
แปลว่าคนรวยไม่กล้าใช้เงิน คนจนไม่มีเงินจะใช้ประเทศมันกำลังจะล้มละลายครับมันจะมาถึงจุดที่นั่นแล้วแล้วสิ่งที่คสช.ใช้อำนาจแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยตรวจสอบไม่ได้นะครับไปเที่ยวว่าคนนู้นคนนี้เขาไม่โปร่งใสของตัวเองเนี่ยตรวจสอบไม่ได้สักขั้นตอนหนึ่ง
อืม อือฮึ
นิรโทษกรรมหนีหมด
ครับ
ถ้าแบบ ยังมีคนที่เห็นดียังเอาด้วย ก็ ปล่อยไปนะครับ
ครับครับ
กินหญ้าต่อไปแล้ว
<chuckles> ครับ อาจารย์เสกสรรยัง ยังได้พูดแล้วก็วิเคราะห์ไว้ด้วยนะฮะว่าตอนเนี้ย เอ่อ เผด็จการชนชั้นนำภาครัฐแล้วก็ เอ่อ ทหารเนี่ยก็ได้มีการพยายามที่จะสร้างนโยบายนะฮะเพื่อที่จะเอาใจประชาชน
ครับ ครับ
นโยบายประชารัฐไทยแลนด์
ครับ
สี่จุดศูนย์ หรือนโยบายเศรษฐกิจก็แล้วแต่เนี่ยเป็นนโยบายที่จะช่วงชิงมวลชนของ
ครับ ครับ
เอ่อของของนักการเมืองในพื้นที่
ครับ
และจะทำลายความศรัทธานะฮะที่ประชาชนมีต่อโครงการประชานิยมของฝ่ายการเมือง
ครับ
คิดว่าจะทำสำเร็จไหมครับ
ตอบได้เลยไม่มีทางสำเร็จครับ
อืม
ไม่มีทางฮะโดยเฉพาะไปทางด้านเศรษฐกิจหัวใจมันก็คือคุณความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจไม่ได้นี่ยึดอำนาจมาสามปีความเชื่อมั่นมันยิ่งลดลงจอมครับ
อือฮึ
ความเชื่อมั่นความศรัทธาที่เขามีต่อระบบใดระบบหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเลือกตั้งใหม่ๆเนี่ยมันมันจะสูงยิ่งอยู่นานอยู่นานอยู่นานความจะลดลงความนิยมก็จะลดลงถูกไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
ถูกไหมฮะมันไม่ใช่ว่าอยู่นานอยู่นานมันขึ้นการยึดอำนาจการคุณประยุทธ์ยึดอำนาจเข้ามาวันแรกคนก็มาด้วยความเชื่อมั่นเชื่อว่าคุณประยุทธ์จะทำบ้านเมืองดีขึ้นจะทำให้เกิดความปรองดองจะนู่นนี่นั่นคนก็เชื่ออยู่ไปอยู่ไปคนก็เริ่มสิ้นหวังสิ้นหวังสิ้นหวังมากขึ้นไม่ใช่เหรอครับ
ครับ อือฮึ
เพราะนั้นไอ้ที่บอกว่าจะไปทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นตัวเลขมันมันไม่มี มันไม่มีทางจะดีขึ้นไป กำลังซื้อภาคประชาชนไม่มีสินค้าเกษตรสำคัญของไทยห้าตัวข้าวยางมันข้าวโพดอ้อยราคาตกเตี้ยติดดินเนี่ยประชาชนไม่เกิดความซื้อ
ครับ
ผมก็เพิ่งบอกคุณจอมนะครับว่าอัตราการขยายตัวสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันเหลือหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์จากในสมัยคุณยิ่งลักษณ์สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
แปลว่ากำลังซื้อมันถดถอย
อือฮึ
มันไม่ขยายตัวสินค้าอุปโภคบริโภคคือสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพที่คนต้องใช้ทุกวันเนี่ย
อืม
คนเริ่มใช้น้อยลงเริ่มกินเริ่มใช้เริ่มอะไรไม่จำเป็นก็ไปซื้อแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันก็แปลว่าคนทั่วไปไม่มีตังค์ ขณะที่เศรษฐีไม่กล้าใช้เงินแล้วมันจะเศรษฐกิจมันจะดีได้ไงจะไปประชารัฐประชาอะไรก็แล้วแต่มันต้องอาศัยการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ
อือฮึ
ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีประชาชนมันไม่มี มันไม่สำเร็จหรอกครับสำเร็จไม่ได้มันไม่มีทาง
อืม ครับอือฮึครับทีนี้
จะใช้เงินงบประมาณแผ่นดินไปกระตุ้นมันเนี่ยมันก็มีวันหมด
ครับ อืม
เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยมันมีอยู่สี่เครื่องนะครับเครื่องแรกคือการส่งออก มันก็ไม่ได้เติบโตตามที่มันควรจะเติบโต ตัวที่สองคือ domestic consumption หรือการบริโภคภายในผมก็บอกไงครับว่ากำลังซื้อมันตกกับสินค้าบริโภคบริโภคมันตัวสะท้อนเนี่ยฮะ มันตก การจัดเก็บภาษีเราจะเห็นนะครับว่ามันไม่เติบโตการจัดเก็บภาษีมันได้ต่ำกว่าเป้า ของคุณประยุทธ์สองปีเนี่ยจัดเก็บจัดเก็บภาษีต่ำกว่าเป้า ห้าแสนกว่าล้าน แต่ใช้เงินงบประมาณขาดดุลมากกว่าชาวบ้านเขาแต่เก็บภาษีไม่ได้แปลว่าอะไรคุณจอมครับเหมือนคุณจอมเปิดร้านเนี่ยใช้เงินในการตกแต่งร้านมหาศาลแต่ลูกค้าไม่เข้าร้านน่ะมันจะเจริญไหมล่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม
นะครับ ตัวเครื่องจักรตัวที่สามก็คือเรื่องของการลงทุนต้องมี ก็ผมก็เอาตัวเลขทางเศรษฐกิจให้ดูมันไม่มีการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นน่ะคนมันไม่เชื่อมั่น
อืม
นะครับ ตัวเลขการขอ บี โอ ไอ สมัยคุณยิ่งลักษณ์สองล้านล้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านมาคุณยงยุมาสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยเหลือไม่เหลือระดับแสนล้านสองแสนล้านเนี่ยมันหายไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะอยู่ได้ยังไง
อือฮึ
เครื่องจักรตัวสุดท้ายก็คือรัฐบาลใช้เงินที่เรียกว่า government spending
อืม
ก็คือการกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐก็สามตัวคุณหาเงินไม่ได้ไม่มีเงินเข้ามาแล้วคุณจะไปกู้เงินกู้เงินวันนี้ที่รัฐบาลกู้เงินขาดดุลงบประมาณนะฮะปีนี้ สี่แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยนี่คือที่เรียกว่า government spending ล่ะก็เอามากระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วมันจะกู้ได้ขนาดไหนล่ะครับ
อืม
ใครก็จะให้กู้นักในเมื่อรายได้มันไม่มีอ่ะวันหนึ่งมันต้องกู้ไม่ได้มันก็เข้าสู่กระบวนการล้มละลายอย่าลืมนะครับ ปีแรกที่คุณประยุทธ์เข้ามาเนี่ยขาดดุลก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะฮะ ปีที่สอง สามแสนเก้า สามแสนเก้า เนี่ยไปขาดทุนกลางปีอีกแสนกว่าล้านก็คือกลายเป็น ห้าแสนห้าหมื่น นะฮะ
ครับ
ปีนี้เริ่มต้นก็ขาดดุลก็ประมาณเข้าไป สี่แสนห้าหมื่น แล้ว นี่มันขาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วกลางปีจะขาดทุนอีกเท่าไหร่เนี่ย
อืม
แล้วเราจะอยู่กันแบบนี้เหรอครับ
อืม ครับ
ถามว่าคนที่ไปควรคุณประยุทธ์มาเนี่ยมีความสุขดีใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ฮะ
คุณ คุณวัฒนามองว่า คือขณะนี้เนี่ยตามระบบกติกาการเมืองที่ถูกวางโดยเผด็จการคสชเนี่ยก็จะเห็นว่าพยายามที่จะควบคุมนักการเมืองค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ แล้วก็ก็ทำให้ประชาชนเองก็ดูจะไม่มีความหวังต่อพลังทางการเมืองหรือนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่วิถีทางประชาธิปไตย
ครับ
พลังประชาชนเองก็ดูจะไม่ค่อยมีความเข้มแข็งพอสักเท่าไหร่ในการที่จะรวมตัวกันเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย ความหวังของคุณวัฒนาที่จะเห็นบทบาทของประชาชนในการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยนี่มันอยู่ตรงไหนฮะ
มันก็ทั้งหมดมันอยู่ที่ประชาชนนะคุณจอมครับ
อืม ใช่ครับ แต่ว่าอืม
ในโลกเผด็จการเนี่ยมันไม่เคยชนะประชาชนแต่ว่า คือเราต้องยอมรับนะครับว่า ความที่ประเทศไทยเป็นพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
มันทำให้คนไทยเนี่ยมีรักสันติมากเป็นพิเศษนะครับเป็นประเทศอื่นเขาก็ออกมาไล่กันหมดละ
<chuckles> อืม
ทำความเสียหายได้ยับเยินขนาดนี้ยังมานั่งลอยหน้าลอยตาทวงบุญคุณรายวันเนี่ยที่อื่นก็ไม่เอาไว้แล้วฮะ
อือฮึ
ตอนนี้วันนี้เนี่ยความเสียหายมันจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คนจะเริ่มเห็นเรื่อยๆนะครับประชาชนจะอดอยากยากแค้น แต่คนพวกนี้ก็เอาเงินไปซื้ออาวุธไปซื้ออะไรทำกัน สารพัดที่จะทำเนี่ยนะครับเพิ่มเงินเดือนให้พวกตัวเองให้ทหารให้ตำรวจให้สองขั้นให้ทวีคูณทุกอย่างเนี่ยมันทำเพื่อตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนเห็น
อือฮึ ครับ
แล้วมันจะมาถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งคนมันทนไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ผมก็ยังดูไม่ออกว่ามันจะมีถึงจุดจุดไหนแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าประเมินประชาชนผิดเนี่ย ถึงเวลาเวลาคนออกมาเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ
อืม
เรือดำน้ำกี่ลำที่ซื้อมาเนี่ยมัน ยิ่งอย่างอย่างการซื้ออาวุธเนี่ยมันแสดงเห็นถึงวิสัยทัศน์เลยว่าคนพวกเนี้ย มันไม่มีวิสัยทัศน์นะครับ
อือฮึ
การก่อการร้ายในโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้วมันไม่ใช่การรบในรูปแบบเหมือนเมื่อก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใส่เครื่องแบบเอาลากรถถังมายิงกันคมคำคมคำไม่มีแล้ว
อืม
วันนี้มันมันคือการจารกรรมการก่อการร้ายการวางระเบิดนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับในอังกฤษก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเรือดำน้ำไปป้องกันในที่ไหนเรือดำน้ำยังมีประโยชน์น้อยกว่ากล้องวงจรปิดจอม
ครับ
นี่ ซื้อมาซื้อมาเพื่ออะไรอ่ะ
อือฮึ
มันผมว่าไม่วิสัยทัศน์แล้วก็ยังจะมาแล้วแล้วการบริหารประเทศมันยากกว่าเรื่องนี้ไม่รู้ตั้งกี่ร้อยเท่านะครับมันเยอะแยะไปหมด
อืม ครับ อือฮึ
มันทำไม่ได้หรอกครับ
อืม ครับ ครับ ทีนี้ประชาชนกลุ่มประชาธิปไตยเองก็ ก็ดูเหมือนว่ามีความหวังอยู่ กับกลุ่มการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเพื่อไทยค่อนข้างมาก และเป็นความหวังเดียวด้วยซ้ำนะฮะที่เห็นบทบาทชัดเจนในการที่จะต่อต้านกับอำนาจเผด็จการ
ครับ
ถึงตอนนี้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยคือหลายคนกังวลว่าถ้าเกิดยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยในการเล่นการเมืองครั้งหน้ายังคงเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะสุดท้ายก็แพ้ราบคาบกับ ระบบหรือกติกาของเผด็จการชนชั้นนำภาครัฐที่อาจารย์เสกสรรว่า ถึงตอนนี้เนี่ยให้ความมั่นใจกับประชาชนแค่ไหนว่ายุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยจะไม่เหมือนเดิม และจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ทำให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงในสังคมไทยครับ
ก็เราได้คุย ก็ให้ความหวังกับพี่น้องประชาชนได้เราได้คุยกันผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยมีการ คุยกันนะฮะสื่อสารกันว่า
อือฮึ
ถ้าเราจะสู้ไปแบบที่ชาวบ้านเขาคิดว่าสู้ไปกราบไปเนี่ย
อืม
ไม่ชนะแน่แล้วก็เราต้องทำพรรคเราเนี่ยให้เป็นที่หวังของประชาชน สิ่งที่มีความจำเป็นที่ต้องทำควบคู่ไปนะฮะขณะเดียวกันในในสำหรับการต่อสู้ข้างหน้าหรือการเป็นรัฐบาลข้างหน้าเนี่ยสองอย่าง
อือฮึ
อย่างแรกคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่พวกที่ทำกันไว้เนี่ย เสียหายยับเยินประเทศไทยต้องเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตใหม่หมด
อืม
นะครับ สินค้าเกษตรของเราห้าตัวที่ผมเรียนเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยมันต้องปรับโครงสร้างการผลิตใหม่จะไปผลิตขายเป็นเบลกี้แบบที่ว่าเนี่ยแล้วต้องไปนั่งต่อรองเนี่ยไม่ได้แล้ว
อือฮึ
นะครับ สภาพที่ค่าเงินบาทมันแข็งตัวและรัฐบาลแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเข้าไปแทรกแซงเพื่อให้เงินบาทอ่อนจึงจะส่งออกได้เนี่ยแปลว่าการส่งออกของเรา มันไม่มีมันไม่อยู่ในสภาพที่แข่งขันได้หรือไม่มี competitiveness อย่างที่เขาบอกเนี่ย
ครับ
มันต้องปรับโครงสร้างตรงนี้เพื่อให้มันแข่งขันได้ไม่ใช่ว่าต้องมารอการเล่นแร่แปรธาตุแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องไปขาดทุนทุกปีเพื่อจะมาช่วยการส่งออกมันบอกตรงเนี้ยมันไม่ได้แล้วนะครับ
อือฮึ อืม
หรืออุตสาหกรรมในภายในที่เรามีเนี่ยมันเป็น sunset industry หมดแล้วเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมที่มันจะ มันจะจบแล้วอ่ะ
อืม
หลายๆตัวมันจบจากประเทศไทยแล้วอุตสาหกรรมเหล่านี้มันถูกพัฒนามาตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชายชุนวัน เรายังไม่มีการคิดสิ่งเหล่านี้ใหม่เลยเพราะฉะนั้น ปัญหาใหญ่ของรัฐบาลต่อไปก็คือปัญหาที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไขสินค้าเกษตรบางตัวต้องปลูกไม่ได้แล้วอย่างยางพาราคุณจอมครับ
อือฮึ
วันนี้สามกิโลร้อย
อืม
ยางพาราเนี่ยมันมันไม่มีทางจะขึ้นแล้วเพราะว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยมันต่ำกว่าห้าสิบบาร์เรลต่อห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลถูกไหมครับ
ครับ
ก็ผลผลิตของน้ำมันดิบเนี่ยไอ้น้ำมันดิบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางธรรมชาติยางมันทดแทนยางพาราได้หมดน่ะถ้าของตรงนั้นถูกของธรรมชาติจะแพงได้ยังไงมันแพงไม่ได้หรอก
อืม
แล้วก็ประเทศจีนที่เป็นตลาดใหญ่ของคุณเนี่ยเขาเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกอีกสิบห้าล้านไร่
อือฮึ
ต่อไปจีนจากผู้นำเข้าจะกลายเป็นผู้ส่งออกเพราะนั้นสินค้ายางพาราเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับประชากรประมาณสัก ห้าล้านครัวเรือนเพราะว่ามันมีประมาณหนึ่งจุดเอ้ยโทษนะฮะห้าล้านคนนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนที่ปลูกยางพาราทั่วประเทศเนี่ย ต้องเลิกปลูกฮะต้องไปปลูกอย่างอื่นต้อง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลยังไม่มียุทธศาสตร์อะไรเหล่านี้เลยเนี่ยมันมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก
อืมครับ แต่
ปัญหาข้างหน้านี้ปัญหาใหญ่ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาที่สองคือการทวงคืนอำนาจของประชาชนที่คนพวกนี้มันเอาไปหมกไว้ในหน่วยงานต่างๆเนี่ย
อืม ใช่ครับ
เนี่ยมันคู่กันนะครับ
อือฮึ
เพราะนั้นสิ่งที่เราได้คุยกันคือภารกิจสองอย่างต้องทำคู่กัน
อืม
กฎหมายหลายฉบับที่มันไม่มันมันเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพประชาชนต้องยกเลิกนะฮะอย่างสมมติกฎหมายเกณฑ์ทหารเนี่ยผมเลิกแน่
อือฮึ อืม
เอาเป็นเรื่องของความสมัครใจนะเอาลูกหลานชาวบ้านไปเกณฑ์ทหารแล้วไปเป็นทหารรับใช้มั่งไปซ้อมให้ตายมั่งเลิกกันทันทีไม่เอา
อือฮึ
นะฮะวันนี้การรบในระบบมันไม่มีคุณจะเอาทหารเข้าไปสร้างกำลังพลโตโตโตเพื่ออะไรมันไม่มีแล้ว
อืม
สงครามมันเป็นการก่อการร้ายวันนี้คุณต้องการกล้องวงจรปิดมากกว่าทหารอีกทหารมามามาแก้ปัญหาระเบิดในกรุงเทพได้เหรอ
ครับ
วันนี้มันเปลี่ยนฮะคุณเห็นไหมฮะการก่อการร้ายในลอนดอนเนี่ยขับรถชนมุสลิม
ใช่อือฮึ
ระเบิดที่เมืองแมนเชสเตอร์
อืม
ทหารมาป้องกันประเทศได้ตรงไหนอ่ะไหนบอกสิมันกันในพวกนี้เข้ามาได้เหรอมันไม่ได้วันนี้ไม่ใช่แบบสมัยฮิตเลอร์
อืม อือฮึ
นะใส่เครื่องแบบติดดาวเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดใส่กันมันไม่มีไม่มีแล้ว
ครับ ครับ
นะ
แต่ว่ากฎกติกาหรือว่าสิ่งที่กลไกในการที่จะควบคุมรัฐบาลจะมาจากการเลือกตั้งเนี่ย แนวคิดนโยบายที่เพื่อไทยกำลังจะกำหนดเป็นยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะ
ครับ
มันจะสามารถที่จะทะลุผ่านด่านของกติกาที่อำนาจชนชั้นนำวางไว้ได้อย่างไรอะ
มันมันไปได้แน่นอนครับเพราะว่ามันพูดในเชิงยุทธศาสตร์คือการทวงคืนอำนาจรัฐคืนให้กับประชาชนเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะไปขัดตรงไหนล่ะฮะ
อืม
กฎหมายที่มันขัดต่อสิทธิและเสรีภาพประชาชนจะยกเลิกเนี่ยมันจะลองห้ามดิครับลองห้ามดิอย่างกฎหมายจำกัดเสรีภาพสื่อเนี่ยเอาสื่อไปติดทะเบียนไปขึ้นทะเบียนเหล่านี้มันต้องเลิก
อือฮึ อืม อือฮึ
ให้มันมีเสรีภาพถ้าเขามีเสรีภาพเขาตรวจสอบได้ประชาชนก็ปลอดภัย
อืม
นะฮะคุณมาเป็นรัฐบาลคุณกลัวการตรวจสอบก็อย่าเป็น
อือฮึ
หลายๆอย่างเนี่ยนะครับคือวันนี้พรรคการเมืองต้องต้องมีภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า dignity ใช่ไหมฮะมี
อือฮึ
มีศักดิ์ศรีมีจุดยืนที่มันจะต้องทำเพื่อความถูกต้องอ่ะ
อือฮึ
วันนี้ถ้าคุณไปยอมให้ทหารไปเป็นนั่งร้านให้ทหารมานั้นประชาชนก็ก็จำนะฮะสำหรับ
อืม
พรรคการเมืองวันนี้นโยบายถ้าประกาศให้ชัดพรรคใดไม่เอากับทหารนะประชาชนเห็นว่าพรรคการเมืองใดแต่นโยบายที่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นนั่งร้านให้ทหารเทให้คะแนนให้ไปเลย
อืม
อย่าไปคิดอย่าไปเสียดายเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
สำหรับพวกผมนะประกาศถ้าจะให้ผมไปให้ในพลในพลในพวกเป็นนายกเนี่ยนะครับเอาผมไปยิงหัวทิ้งดีกว่าผมไม่ยกมือให้หรอกผมไม่เอาด้วยนะฮะทำให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนก็ต้องร่วมด้วยต้องสู้ถ้าประชาชนเดินก้มหน้ายอมให้เขากดหัวอยู่นักการเมืองก็สู้ไม่ได้หรอกครับผมออกคนเดียวผมก็โดนอุ้มแต่ถ้าประชาชนออกมากับผมเนี่ยใครก็อุ้มผมไม่ได้ครับทหารก็แพ้
อืม ครับ
นะครับ เรามีความหวัง นะฮะเราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยสันติวิธีแน่นอนแต่ต้องไม่ยอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ส่งเสียงออกมาดังๆอะไรที่ไม่ถูกต้องต้องไม่ยอมครับอย่าเป็นไทยเฉย นั้นแหละครับประเทศจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ครับคุณชองครับ
อืมครับครับเอาละครับขอบพระคุณคุณวัฒนามากครับที่ให้เกียรติและก็ให้เวลาในการพูดคุยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ